เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับและกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมของวันที่ 30 นะครับและตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะครับกิจกรรมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับและก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราโดยเฉพาะกดไลค์กับกด Subscribe นะครับช่วยๆกันนะครับมีลุงบอกลุงมีป้าบอกป้ามีพี่บอกพี่มีเพื่อนบอกเพื่อนมีน้องบอกน้องครับช่วยกันคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับและไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับและกิจกรรมในวันนี้อย่าเพิ่งเชิญสิครับจะรีวิวกิจกรรมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเป็นกิจกรรมชุดงานแต่งนะครับได้นี่ครับกิจกรรมในวันนี้จะมาวันที่ 30 ถึงวันที่ 6 นะครับเป็นระยะเวลา 7 วันนะครับโอ้โหเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเป็นกิจกรรมร้านค้าโมโคนะครับเลือกได้ 6 ชิ้นนะครับ รางวัลชิ้นที่ 1 แน่นอนนะครับต้องเป็นชุด เจ้าหญิงเอ้ยไม่ใช่ชุดแต่งงานแน่นอนนะครับและอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น เนี่ยครับเป็น บัตรปืนแล้วก็เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อท่านี้ผมมีแล้วแล้วก็เป็นแพนกวินนะครับแล้วก็ บัตรปืนแล้วก็เป็นอันนี้ดีกว่านะครับยืนยันให้เลือก 6 ชิ้นนะครับท่านผู้ชมก็ลองเลือกกันได้เดี๋ยวลองฟังเสียงเพลงในกิจกรรมดูเนาะ ปิดดีฝ่าเลือกแล้วครับยืนยัน มันมีให้เลือกใหม่ด้วยนะครับสุ่มครั้งแรกนะครับ9เพชรนะครับ กดไลค์ Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe คลิปนี้นะครับไปเทพเจ้า Free Fire จงสถิตแก่ ID ค่าไป บัตรปืน กดไลค์ Subscribe คลิปนี้ครับ ถ้าชุดไอเนี่ยถ้าชุดแต่งงานออกนะผมแจกเพชรคนดูเลยคลิปหน้าไป โอ้โห มันก็ถือว่าคุ้มเลยครับกิจกรรมเนี่ยครับไป โอ้โหบัตรเปลี่ยนชื่อ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคน อยากเข้าไปดูชุดว่าชุดมันสวยแค่ไหนเนี่ยครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ชุดมันก็สวยอยู่แล้วครับนี่นะครับ เข้าไปที่แต่งตัวได้ปะ เฮ้ยไม่ใช่ปะต้องเข้าไปตรงไหนอะ ไม่ได้อะเนี่ยเอาก็ดูตรงนี้เอาละกันนะครับ ชุดนี้นะครับจะมารีวิวให้ดูนะครับชุดเนี่ยมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับตั้งแต่หัวนะครับหัวก็เป็นหัวแบบผมยาวสลวยสวยเก๋ผูกมัดบูแบบสีขาวอะไรเงี้ยมีดอกไม้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นชุดนะครับเป็นเสื้อนะเป็นเสื้อก็สวยเลยทุกอย่างสวยอะชุดนี้ผมบอกเลยกระโปรงก็สวยนะครับรองเท้าก็ ก็สวยแหละแต่มันก็สวยดีนะครับนี่นะครับแล้วก็นี่ครับบัตรสร้างห้องนะครับก็ยังลดราคาอยู่นะครับเหลือ100นะครับอย่าลืมเข้ามา ใช้เข้ามาจับจองเข้ามาตำกันได้นะครับ และกิจกรรม Rampage จะหมดภายในอีก 42 ชั่วโมงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็มาทำกันได้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ กิจกรรมฟรีกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า มันจะ ครั้งต่อไปมันเสียเพชรแน่นอนนะครับ ถ้ามันกลับมานะครับนี่นะครับพวกกิจกรรมพวกนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปทำกันได้ยังไม่หมดเวลากิจกรรมนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยลงเล่นเนี่ยในโหมด Rampage เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยเข้ามาทำกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุกูไปแล้ว